จินตนาการถึงประเทศที่เป็นต้นแบบแห่งรัฐสวัสดิการและระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ากำลังเผชิญกับการตัดสินใจที่สั่นคลอนรากฐานของความมั่นคงทางสังคม นั่นคืออังกฤษ เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2568 ทั่วโลกต้องจับตา เมื่อเคียร์ สตาร์เมอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษ ได้ประกาศยุบ NHS England องค์กรบริหารระบบบริการสุขภาพแห่งชาติอังกฤษ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การปรับโครงสร้าง แต่มันคือการยุบองค์กรกึ่งรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่มีพนักงานถึง1ล้าน5แสนคน และบริหารงบประมาณเกือบ2แสนล้านปอนด์ อ้างอิงจาก The Matter Nation TV การล่มสลายขององค์กรที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจนี้ ส่งสัญญาณเตือนถึงวิกฤตความยั่งยืนของระบบสุขภาพทั่วโลก และส่งแรงกระเพื่อมมาถึงประเทศไทยอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง
การยุบ NHS England มีเหตุผลหลัก 3 ประการที่สะท้อนวิกฤตสุขภาพคือ 1. งบประมาณที่เพิ่มสูงอย่างก้าวกระโดด รัฐบาลไม่สามารถควบคุมรายจ่ายด้านสุขภาพภาครัฐที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้ทำให้เกิดแรงกดดันทางการคลังอย่างมหาศาล 2. วิกฤตบุคลากรทางการแพทย์ การลาออกจำนวนมากของผู้ที่ต้องทนรับกับภาระงานที่หนัก ค่าตอบแทนที่ไม่เหมาะสม และความตึงเครียดในระบบ 3. คิวรอรักษาที่ยาวนาน ผู้ป่วยชาวอังกฤษจำนวนมากต้องทนรอคิวในระบบการรักษาที่ยาวนานกว่ามาตรฐาน เช่น การรอรับบริการฉุกเฉินไม่เกิน 4 ชั่วโมง หรือการรอรับการรักษาในโรงพยาบาลไม่เกิน 18 สัปดาห์ ซึ่งกลายเป็นปัญหาหลัก ทำให้เกิดปัญหาผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่เข้าถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่ได้ถึง 2.8 ล้านคน
การยุบ NHS England ในปี 2568 คือการย้อนรอยการปฏิรูปครั้งสำคัญในปี 2555 คศ 2012 หรือที่เรียกว่า Lansley Reform จุดประสงค์เดิมการปฏิรูปครั้งนั้นต้องการดึงอำนาจบริหารระบบสุขภาพออกจากกระทรวงสาธารณสุข หรือ DHSC ไปไว้ที่องค์กรอิสระอย่าง NHS England โดยหวังให้เกิดการบริหารที่คล่องตัวและหลีกเลี่ยงการแทรกแซงทางการเมือง รวมถึงการปล่อยให้โรงพยาบาลแข่งขันกันเองภายใต้กลไกตลาดเสรี หรือ Free Market ผลลัพธ์ที่ล้มเหลวคือแทนที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น กลับเกิดความซับซ้อนและความซ้ำซ้อนในการบริหารงาน เพราะมีทั้ง DHSC และ NHS England ที่ดูแลหน่วยบริการคล้ายกัน โรงพยาบาลต้องรายงานข้อมูลไปยังหลายหน่วยงาน สร้างความสับสน และทำให้ระบบขาดการบูรณาการที่เน้นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม นายกมนตรีสตาร์เมอร์จึงให้เหตุผลในการยุบว่าเพื่อลดระบบราชการสองชั้น และดึงอำนาจบริหารงบประมาณ 2 แสนล้านปอนด์กลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมโดยตรงของรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งตามระบบประชาธิปไตย หรือ Democratic Control โดยหวังว่าการประหยัดงบประมาณจากการยุบ จะสามารถนำไปเพิ่มเงินทุนให้กับบริการด่านหน้า เช่น แพทย์พยาบาลได้
ข่าวการยุบ NHS England ทำให้อายุรแพทย์ระบบประสาทท่านหนึ่ง ต้องออกมาเตือนรัฐบาลไทยอย่างหนัก เพราะแม้ NHS จะเป็นต้นแบบของสปสช แต่ปัญหาของระบบสุขภาพไทยในปัจจุบันนั้นร้ายแรงไม่แพ้กัน ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบสุขภาพท่านนี้ กล่าวเตือนว่า ระบบสุขภาพไทยตอนนี้เหมือนถูกปลวกกิน จนเนื้อในแทบไม่เหลือชิ้นดี พร้อมล้มได้ตลอดเวลา ซึ่งเกิดจากกลไกของสปสช ที่สร้างภาระมหาศาลให้กับสถานพยาบาล กลไกกดราคาและปลายปิด ภัยคุกคามทางการเงินของโรงพยาบาล ปัญหาที่ร้ายแรงที่สุด คือการบริหารทางการเงินของสปสช ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความอยู่รอดของโรงพยาบาล การจ่ายต่ำกว่าต้นทุน unfair pricing สปสช กำหนดราคากลางการจ่ายค่ารักษาพยาบาลต่อ 1 RW สูงสุดที่ 8,350 บาท แต่ต้นทุนจริงต่อ 1 RW ของโรงพยาบาลแต่ละระดับอยู่ที่ โรงพยาบาลชุมชน 13,000 บาท โรงพยาบาลทั่วไป 17,000 บาท โรงพยาบาลมหาวิทยาลัย 23,000 บาท นั่นหมายความว่า สปสช จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้สถานพยาบาลประมาณ 55-60%ของค่ารักษาที่ควรจะเป็น ซึ่งเป็นการกดราคาอย่างไม่เป็นธรรม และเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้โรงพยาบาลขาดสภาพคล่อง การบริหารงบประมาณแบบปลายปิด งบประมาณที่สปสช ได้รับมา เป็นไปตามงบประมาณรายหัวประชากรที่จำกัด หากค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นจริง สูงกว่าวงเงินงบประมาณที่ได้รับ สปสช จะใช้วิธีลดวงเงินการจ่ายตามสัดส่วนที่เหลือ หรือโปรราตา เช่น ลดวงเงินการจ่ายต่อ 1 RW ให้เหลือเพียง 60%ของอัตราที่กำหนดไว้แต่แรก นอกจากนี้ การจ่ายเงินค่ารักษายังใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน ทำให้สถานพยาบาลยิ่งขาดสภาพคล่องทางการเงินอย่างต่อเนื่อง
ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า สปสช มุ่งเน้นการเพิ่มชุดสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ป่วยบัตรทองอย่างต่อเนื่อง โดยมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจว่า 30 บาท รักษาได้ทุกโรค และห้ามโรงพยาบาลเก็บเงินเพิ่มเติม ห้ามร่วมจ่าย สร้างความเข้าใจผิด การรักษาพยาบาลบางอย่างที่มีค่าใช้จ่ายสูง เช่นการใส่สายสวนหลอดเลือดสมอง หรือการฉีดยาเข้าวุ้นตา สปสช ไม่จ่ายค่ารักษาให้เลยแม้แต่บาทเดียว หากอยู่นอกรายการที่สปสช กำหนด ขาดธรรมาภิบาล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญท่านนี้ระบุว่า สปสช ใช้การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างภาพ และสร้างคะแนนเสียงให้กับรัฐบาล โดยที่งบประมาณไม่เพียงพอต่อการรักษาตามสิทธิประโยชน์ที่จัดให้จริง ๆ ซึ่งเท่ากับเป็นการซ่อนและสะสมปัญหาให้กับสถานพยาบาล ก่อให้เกิดหนี้สินที่ค้างจ่ายกับโรงพยาบาลเกือบทุกแห่ง
การตรวจสอบหรือ audit ที่มุ่งเรียกเงินคืน สปสช มีการตรวจสอบเวชระเบียนย้อนหลัง และหากพบว่าเอกสารไม่สมบูรณ์ สปสช จะทำการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลส่วนนั้นคืนจากสถานพยาบาล การตรวจสอบนี้ถูกมองว่ามุ่งเน้นการเรียกเงินคืน มากกว่าการพัฒนาคุณภาพการบันทึก ซึ่งยิ่งตอกย้ำภาวะขาดสภาพคล่องของโรงพยาบาล นี่คือภาพที่สะท้อนว่าระบบสุขภาพไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตซ่อนเร้น ซึ่งอายุรแพทย์ระบบประสาทท่านนี้ย้ำว่า ระบบพร้อมที่จะล้มได้ทันที ไม่ต้องรออีก 3 ปี
การที่ระบบสุขภาพไทยอยู่รอดมาได้จนถึงวันนี้ ไม่ได้เกิดจากประสิทธิภาพของระบบ แต่เป็นเพราะความเสียสละของบุคลากรทางการแพทย์ไทย ที่ยอมรับสภาพความลำบาก และทำงานเกินเงินเดือนมาตลอด ดังนั้นการปฏิรูปที่ยั่งยืนจึงต้องทำใน 3 มิติ ข้อเสนอการแยกบทบาท differentiated policy นักวิชาการเสนอแนวทางเพื่อให้แต่ละหน่วยงานมีบทบาทชัดเจน โรงพยาบาลรัฐควรแยกตัวออกจากกระทรวงให้เป็นองค์กรอิสระคล้าย NHS Trust ในอังกฤษ เพื่อให้บริหารจัดการคล่องตัว สปสช Regulator and Operator ทำหน้าที่กำกับดูแล และบริหารกองทุนสุขภาพภาครัฐโดยรวม 3 กองทุนให้มาอยู่ภายใต้ร่มเดียวกัน โมเดลขนมชั้นเพื่อความเป็นธรรม หัวใจสำคัญของการรวม 3 กองทุน คือการสร้างความเป็นธรรม โดยมีการเสนอโมเดลขนมชั้น ชั้นที่ 1 สิทธิประโยชน์พื้นฐาน Universal Coverage ชั้นฐาน ครอบคลุมการรักษาที่จำเป็น และคุ้มค่าที่ประชาชนทุกคนต้องเข้าถึงได้เท่าเทียมกัน และต้องมีการจ่ายเงินในระดับนี้ให้แก่โรงพยาบาลอย่างเป็นธรรมและครบถ้วน ชั้นที่ 2 บริการส่วนเสริมหรือเพิ่มเติม Intermediate Services บริการที่กองทุนแต่ละกองทุน สามารถเลือกนำมาเสริมให้กลุ่มเป้าหมายของตนได้ ชั้นที่ 3 บริการเพิ่มเติมตามความต้องการ Additional Services บริการส่วนบุคคลที่ต้องจ่ายเพิ่ม
เมื่อการปฏิรูประบบสุขภาพยังคงอยู่ในขั้นตอนของการต่อสู้เชิงนโยบาย และเนื้อในของโรงพยาบาลถูกปลวกกิน จนระบบพร้อมที่จะล้มได้ตลอดเวลา ปราการสุดท้ายที่จะช่วยให้คนไทยทุกคนรอดพ้นจากวิกฤตความล่มสลายของระบบสาธารณสุขคือ การพึ่งพาตนเองด้านสุขภาพ ประชาชนคนไทยจึงต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติ และเริ่มเตรียมตัวรับมืออย่างจริงจัง โดยมีแนวทางหลักคือ
หยุดพึ่งพาแพทย์ Don't rely on doctors เลิกเชื่อมั่นว่ามี 30 บาท รักษาได้ทุกโรค หรือมีหมอคอยรักษาได้ตลอดเวลา แต่ต้องหันมาเป็นผู้สร้างสุขภาพให้แก่ตนเองแต่เนิ่นๆ ให้ความสำคัญกับการป้องกัน การลงทุนในการดูแลตนเองวันนี้ คือการประหยัดค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลมูลค่ามหาศาลในอนาคต ซึ่งประกอบด้วยหลักการง่ายๆ แต่ทรงพลังคือ กินดี Eat well เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดหวาน มัน เค็ม เพื่อป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ Exercise regularly รักษาความแข็งแรงของร่างกายเพื่อลดโอกาสการเจ็บป่วย นอนให้พอ Sleep enough การพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ ช่วยฟื้นฟูร่างกายและระบบภูมิคุ้มกัน ไม่เครียด Avoid stress บริหารจัดการความเครียดเพื่อลดการเจ็บป่วยที่เกิดจากจิตใจ เมื่อระบบสุขภาพภาครัฐกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต การหันมารักษาสุขภาพของตนเองให้ดีที่สุด คือการลดภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ และเป็นการสร้างหลักประกันสุขภาพส่วนตัวที่แข็งแรงที่สุด ซึ่งจะไม่มีวันถูกปลวกกิน
การยุบ NHS England คือบทเรียนสำคัญที่สะท้อนถึงขีดจำกัดของรัฐสวัสดิการทั่วโลกสำหรับประเทศไทย สัญญาณเตือนนี้หนักหน่วงกว่าเดิม เพราะระบบสุขภาพไทยไม่ได้มีแต่ปัญหาการคลังภายนอก แต่มีเนื้อในคือสถานพยาบาล ที่กำลังถูกกลไกการบริหารกดทับจนขาดสภาพคล่อง ถ้าหากไม่มีการแก้ไขปัญหาหนี้สินและโครงสร้างการเงินอย่างเป็นระบบ สิ่งที่อายุรแพทย์ระบบประสาทท่านนี้ได้เตือนไว้ อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ทุกคนคิด ระบบสุขภาพไทยจะล่มสลายลง เพราะไม่มีใครเหลือแรงที่จะเสียสละอุ้มชูโครงร่างที่ถูกปลวกกินนี้ไว้ได้อีกต่อไป การปฏิรูปต้องเริ่มจาก 3 แกนหลัก การเงินการคลัง แก้ไขปัญหาการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เป็นธรรม และไม่ต่ำกว่าต้นทุนจริง ธรรมาภิบาล สร้างกลไกที่โปร่งใสในการตรวจสอบและรับผิดชอบหนี้สินที่ค้างจ่ายกับสถานพยาบาล ความรับผิดชอบร่วม รัฐต้องหยุดนโยบายประชานิยมที่ไม่สอดคล้องกับงบประมาณ และประชาชนต้องหันมารับผิดชอบสุขภาพของตนเองให้ถึงที่สุด